วันกิยามะห์เนี่ยก็จะมีอายะกุรอานนะครับ 2-3 อายะห์ ที่บอกไว้ถึงสภาพวันกิยามะห์เช่นอิซัสสมาอุนชักกอตวะอิซัลกาวากิบุนตัสรอตเมื่อ ฟ้าแตกออก ดวงดาวทั้งหลายก็ พุ่งชนกันอย่างไร้ทิศทางโลกก็เป็นจุนๆแล้วก็ภูเขาที่เคยตรึงทุกสิ่งทุกอย่างไว้มันก็เคลื่อน บรรยากาศหรือสิ่งต่างๆเหล่านี้น่ากลัวมากๆสำหรับ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้ อย่างง่ายดายเพราะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในอำนาจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาณวันนี้พระองค์ยัง control ให้ทุกอย่าง เป็นไปตามการเคลื่อนไหวโลกหมุนลงโคจรแต่ถ้าวันหนึ่งปลดล็อกจากการควบคุมเหล่านั้นแล้วให้มันต่างวิ่งกันสเปะสปะก็เป็นเรื่องที่ง่ายนิดเดียวสำหรับพระองค์ที่จะ ทำให้โลกนี้เนี่ยมันแตกเป็นเสี่ยงๆนะครับแล้วก็เมื่อถึงเวลาที่ทุกอย่างจบ การเริ่มต้นการฟื้นคืนชีพและกระบวนการอย่างที่ผมบอกมาเนี่ยก็คือสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้ว่ามนุษย์ทุกชีวิตจะต้องไปเผชิญกับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับมีนักศึกษาหลายคนก็มักจะถามว่าแล้วเมื่อมันเกิดการเป็นการตายเราในฐานะที่มีเพื่อนเป็น muslim หรือเรามาเข้ารับอิสลามแล้วเราจะทำอะไรแล้วท่าทีในเรื่องของการพบกับเหตุการณ์ต่างๆมีแนวปฏิบัติอย่างนี้นะครับวันนี้ไหนๆพูดถึงเรื่องเป็นเรื่องตายแล้วก็เอามาเพิ่มให้ว่าเมื่อได้รับข่าวภัยพิบัติความเป็นความตายสิ่งหนึ่งที่ใครที่สัมผัสกับ muslim ก็จะพบว่าเขาก็จะมีประโยคหนึ่ง ที่กล่าวอยู่เสมอ เห็นเหตุร้ายเห็นความตายสิ่งที่มาอยู่ต่อหน้านะครับก็บอกว่าอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเตือนตัวเราเองบอกว่าแท้จริงแล้ว เราเป็นสิทธิของอัลลอฮ์แล้ววันหนึ่งเราก็ต้องกลับคืนสู่พระองค์เพราะฉะนั้น วันนี้อาจจะไม่ใช่คิวของเราแต่วันข้างหน้าสิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นกับเราแล้วเตือนว่าเรามาจากอัลลอฮ์แล้วเราก็กลับคืนสู่พระองค์อันนี้เป็นสัจธรรมข้อหนึ่งที่เกิดแก่เจ็บและตายนะครับแต่ว่านี่คือเรื่องของความเป็นความตายที่เกิดขึ้นเป็นการเตือนย้ำตัวเองเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ามนุษย์ในยุคหลังๆเนี่ย จะเกลียดและกลัวความตาย แล้วก็ความลุ่มหลงอยู่กับทรัพย์สินและก็โลกใบนี้มันทำให้มนุษย์ลืม เกี่ยวกับเรื่องราวของชีวิตของตัวเองนะครับเวลาเราอยู่ในสภาพที่มันมีความฟุ้งเฟ้อเราเห็นคนนู้นใช้ชีวิตหรูหรามีเงินมีทองเขารีวิวคนเราก็จะรู้สึกว่าโอ้โหเราอยากเป็นอยากมีอยากได้อยากดีแบบเขาเหมือนกัน แล้วเราจะดับความรู้สึกแบบนี้ได้ยังไง นะสิ่งที่ง่ายที่สุดคือไปเยี่ยมคนป่วยบ่อยๆหรือไปเยี่ยมคนที่เขาเสียชีวิตเนี่ยแล้วจะทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละชีวิตเนี่ยสูงแค่ไหนสุดท้ายก็มาจบอยู่ตรงนี้แหละแล้วเราก็จะใช้ชีวิตของเราอย่างระมัดระวัง